อ่ะก็สำหรับใครที่จำผมไม่ได้นะคะ ผมชื่อเนย อายุ11เด็กมากเลย อย่าล้อเลียนเว้ย คือแบบก็เด็กอะแต่ก็ไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนผีเปรตอะไรจากไหนหรอก แค่เป็นเด็กที่น่ารักส่งมาเกิดนะคะ แล้วก็ ก็มีจี้แล้วแหละ อาจจะพูดไม่ชัดนะว่าเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่นะคะ แล้วก็ สามารถทักมาขอลิงก์มาได้นะ ลิงก์มา ขอจากทางเฟซเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะ ก็ พวกพี่น้องม้าคงจำไม่ได้แล้วอ่ะ ขนาดพี่ยังจำไม่ได้เลยเป็นเมนต์ตรงนั้นว่าเนยไหนเชื่องอน เดี๋ยวเอามีดสับ สมองเลยจำผมไม่ได้ไง โอเค ก็ถ้าลงคลิปนี้ไปหวังว่าจะมีคนกดไลค์นะ ก็หวังแหละ